พระภานุวาส ปชฺโชโต รักษาการประธานศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยคณะสงฆ์และกัลยาณมิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ที่รับมอบจากวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม หกสิบ หลังคาเรือน ณ วัดจุฬามณี อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น นอกจากนี้ยังเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทุกครอบครัว ผ่านพ้นวิกฤตอุทกภัยในครั้งนี้ไปด้วยกัน ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันในบ้านเรือนประชาชนแถววัดจุฬามณี อำเภอบางบาล ถูกน้ำท่วมสูงถึงชั้นสองของตัวบ้าน การสัญจรยากลำบาก ขาดแคลนอาหาร และยังไม่มีหน่วยงานเข้ามาดูแล และในวันนี้ค่ะบุญ News ก็ได้มีบทสัมภาษณ์ของพระภานุมาศ ปชฺโชโต รักษาการประธานศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ซึ่งท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงบรรยากาศของการลงพื้นที่มอบถุงยังชีพแก่พี่น้องประชาชน รวมถึง ประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งในปีนี้ก็ถือว่าเป็นการท่วมหนัก และประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกๆท่าน หลวงพี่พระภานุมาศ ปชฺโชโต รักษาการประธานศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้เป็นตัวแทนของหมู่คณะ เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกาย ตัวแทนของมูลนิธิ ธรรมกายนะได้มาได้นำถุงยังชีพที่ได้รับมาจากวัดพระธรรมกายและทางมูลนิธิ เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนผู้ประสบ อุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้หลวงพี่เองได้อยู่ณบริเวณของเขตอำเภอบางบาล บริเวณวัดจุฬามณี ซึ่งได้รับผลกระทบจาก อุทกภัยครั้งนี้ค่อนข้างหนัก น้ำขึ้นมาตลอดทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับ ชุมชนที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็มีประมาณ สี่สิบ ครัวเรือนนะครับ วันนี้เองก็ได้นำถุงยังชีพมามอบให้กับทุกครัวเรือนเลยนะ นอกจากแจกบนผืนบนผืนดินแล้ว หมายความว่าพี่น้องประชาชนขึ้นมารับเองนะครับ เราเองก็ต้องลำเลียงเรือลงไปแจกถึงที่บ้านเลย เพราะ ที่บ้านท้ายๆซอยหรือบ้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาสุดก็จะมีระดับน้ำที่ค่อนข้างสูง สัญจรออกมารับถุงยังชีพค่อนข้างลำบากนะครับ ทางเราเองก็ได้นะคณะพระภิกษุสงฆ์น้องๆเจ้าหน้าที่อุบาสกอุบาสิกาของศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยานะก็ได้ลงเรือนะครับ เพื่อ นำถุงยังชีพนี้ไปแจกจ่ายให้ถึงมือและก็ถึงบ้านของผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับผู้ที่มีส่วนในบุญมาทุกๆท่าน ซึ่งนะครับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งนี้ ก็ได้ถูกเติมเต็มด้วยทานน้ำใจของพี่น้องประชาชน ซึ่งเติมเต็มเป็นกำลังใจแล้วก็ยังได้ อิ่มท้องกับอาหารแห้งต่างๆ ที่บรรจุมาในถุงยังชีพชิ้นนี้ด้วย ก็ต้องนำบุญมาฝากทุกๆท่าน ให้ทุกๆท่านปราบปลื้มปิติใจ แล้วก็ยังช่วยๆกันมาคนละไม้คนละมือเพื่อนะครับเติมเต็มเติมกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้เจริญพร